อ่ะ scatter ช็อตนี้ยังไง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 ลงไหมตกไหมตกไหมตกไหมลงมาสิหยุดหยุด เลิศ เลิศมาก bet 40 บาทเข้า scatter oh my god อ่ะ
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?
ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับ ช่องเจ๊เหมียวพาปั่นเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเว็บไซต์ RGTOK วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันเดยังไงคะเกมสาวถ้ำเติมเงินไป200 บาท200 บาทวันนี้นะคะว่าดูว่าจะแตกเท่าไหร่ เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ปรับ bet ไป3 บาท2 บาทอ่ะซื้อ future ดีไหม หรือว่าจะกดเอง ซื้อดีไหม อ่ะยังไงคะ ยังไง กดเองดีกว่าปรับ bet 10 บาท จะได้ปังเนาะเห็นไหม กดเองยังปังกว่าปังแบบนี้ซื้อ future จะปังขนาดไหนอะคิดดู ช็อตแรกก็มาเลยเอาสิแม่ เอาเซ มาอีก เลิศ เริ่มมาลุ้นกันนะคะว่า scatter วันนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ยังไงคะมาหรือเปล่าอุ้ย Q สวยมากเอาซี bet 30เรา bet 30เรา Q ลงมาแม่งสวยมากเลย เอาไงดี เอาอีก อย่างนั้นแหละอ๋อช็อตนี้180อะมาเซ มาเซ สวยนะ ยังไงคะ เอาซีเอาอีกเอาอีก เอาอีกแล้วเคสวย56 บาทช็อตนี้มาสิคะ เอาไง เงินทุนเราก็ล่อยหลอไปตามๆกันอ่ะ scatter ช็อตนี้ยังไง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 ลงไหมตกไหมตกไหมตกไหมลงมาสิหยุดหยุด เลิศ เลิศมาก bet 40 บาทเข้า scatter oh my god อ่ะ ยังไงคะ เข้าไหม เอ้ยทุนนี้ ขนาดนี้สวยมาก อ่ะยังไงคะ ยังไง ยังไงเค เค เค 960แล้วตอนนี้ เลิศ เลิศบอกคำเดียวว่าเลิศ ได้เงินมา 1,444 บาท เลิศ เอาอีกค่ะ เราจะไม่หยุดแค่นี้นะคะ ทุนเรา400เราบวกได้ สัก1,000 2,000ก็ พอแล้วแหละ พอใจแล้วช็อตนี้ยังไง ยังไง ยังไงคะ เอาอีก มาอีก มาอีกเลยสองรอบสองรอบมาอีก อุ้ยสวย เออ สวย มาอีกค่ะ อีกรอบนึงค่ะ รอบสุดท้ายแล้วแม่ มาลงมาอีก ไม่ได้ ก็ วันนี้บวกไป 2,084 บาทก็พอแค่นี้แล้วเด่นเนาะ เออ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?